สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับ วันนี้วันที่ 23 กรกฎาคม 2556 เนาะวันนี้รถใหม่เลย เพิ่งออกจากศูนย์จากนัดมอเตอร์เนาะอันนี้ก็ น้องเขามาดูอุดหนุนผ้าหุ้มเบาะนะครับผ้าหุ้มเบาะ 400 บาทนะแล้วก็ จุกวัดลมยางนะครับ 1,200 บาท ติดที่ครอบนี้มาด้วยเนาะ รถใหม่เลย ไม่รถอยู่ที่ 44 กิโลนะครับเพิ่งออกเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะมาโชว์การขโมยให้ดูนะครับ ตามโจรขโมยกันเขาใช้เหล็กแหลมแทงรูกุญแจนี่นะครับ บิดรูกุญแจเลยพังเลยสตาร์ทรถไปเลยเนาะเดี๋ยวผมจะมาโชว์การขโมยให้ดู การกดล็อก2ครั้งนะครับหนึ่งตึ๊กตึ๊กสองครั้งใครโดนรถเรานะครับรถจะไม่ร้อง จะไม่รบกวนชาวบ้านเลยฝนตกฟ้าร้องอะไรจะไม่ร้องละ มันจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผี สมมุตินี่กุญแจผีนะครับ แทงรูกุญแจ แทงปุ๊บบิด สตาร์ทไม่ติดนะครับ บิดกลับก็ไม่หยุดนะครับติดตรงที่เราปลดล็อก การขโมยเรากันน้ำนะครับ แต่วันนี้น้ำหมดเราจะสั่งสตาร์ทที่รีโมทให้ดูกด2ครั้งนะครับ1 2รถติดเลย อยากดับเครื่องกดปุ่มปลดล็อกนะครับถ้าสมมุติเราลืมล็อกรถมีโจรใช้กุญแจผีแทงรูกุญแจรถเราไปพอสตาร์ทรถไป เราเห็นพอดีเฮ้ยมันขโมยรถเราให้เรากดปุ่มปลดล็อก รถก็ดับเราก็ตามเอารถมาเนาะแต่ถ้าสมมุติเรา ขับรถไปดีๆแล้ว มีคนมาประทุษร้ายประมาณว่าจะ เอารถเราประมาณว่าเราจะขอความช่วยเหลือ กดปุ่มระฆังนะครับรถจะไม่ดับนะเราก็ขี่ไปอยู่มันจะเหมือนวอไซเรนตำรวจ รถก็ไม่ดับเนาะขี่เรามันดังสักแป๊บนึงก็เงียบไปแต่ถ้าอยากให้มันดังอีกก็กดอีก อยากให้ดับก็กดซ้ำนะมันจะดับอ๋อการขโมยราคา 1,200 นะครับ ก็ เว็บไซต์ผมนะครับ เว็บกันขโมยรถ .com เนาะ ก็ Facebook นะครับ ร้านกันขโมยรถเบอร์โทรนะครับ ติดหน้าร้านเลย 0858686711 เนาะวันนี้วันที่ 22 นะครับ เดือน 7 เนาะปี 56 วันเข้าพรรษาพอดีเนาะโอเคครับสวัสดีครับ